นี่ก็สร้างยาวเหมือนกัน โหนี่เห็นหน้าชัดเลยเนี่ย นึกว่าตุ๊กตาเอาเนี่ย สร้างตัวยาวนะเห็นไหม ข้างซ้ายจะยาวกว่าหน่อย ข้างซ้ายจะยาวเพราะเรามองไม่ค่อยเห็นนะมันไม่มีจอยิงเข้าไป <coughs> แล้วก็ก้มมาหน่อยหนึ่ง ย่อเข่าให้อยู่ระดับเลยนะระดับสายตา แล้วก็ครั้งที่สี่ก็จับคอจับข้อเท้าเขย่าเขย่า เบี่ยงลงไปเลยอึ๊บ แล้วก็จับโยนทิ้งข้างๆเลยนะใครมีอะไรก็แบ่งกันไปนะ แบ่งปันกันนะ โอเคต่อไป นะเรามา มหาเทพอโลคยา 15 ธันวา อันนี้63ใช่ไหม แล้วก็มายืนถ้ายืนสแตนนะ เท้าไปข้างหน้า1ก้าวไปข้างหลัง1ก้าวถ้าเราอยู่ข้างล่างเราก็คุกเข่านะไม่มีเตียงก็คุกเข่าแบบนี้นะคุกเข่าข้างหนึ่ง คุกเข่าแบบนี้ ยกเข่าขึ้นไปมันไม่มีเตียงนะถ้ามีเตียงแล้วก็ ย่อเข่าขึ้นหนึ่ง โอเคเสร็จแล้วเราก็ เช็คอะไรนะ เช็คกระดูกสันหลังใช้นิ้วมือเนี่ยแตะดูประมาณ กระดูกสันหลังช่วงประมาณทีที่1ก็ดึงลงมาเลย ดึงยาวลงมาเลย จนถึงช่วงเอวเลยดึงลงมาสัก3รอบ ใช้2นิ้วโอเคนะ กระดูกเรามีกี่ข้อนะกระดูกมีกี่ช่วง
32ค่ะ
กระดูกแบ่งเป็นกี่ช่วง
3ช่วง
กระดูกแบ่งเป็น3ช่วงใช่ไหมช่วงคอมีกี่ข้อ
7ค่ะ
7ข้อช่วงอก
12
12ช่วงเอว5เข้าใจไหมก้นกบ ก้นกบ 1ถ้าโตไปแล้ว10ชิ้นเนี่ยมันจะติดเป็นชิ้นเดียวกันเป็น1นะแต่ถ้าเป็นเด็กมันจะมี5นะเป็น5ข้อเหมือนกันนะโอเค เดี๋ยวเรามันจะมาหาตำแหน่งกระดูกนิดหน่อยนะอ่ะขอถอดเสื้อขึ้นหน่อย ปากกาเราไปไหนถอดเสื้อออกเลย